ปึ๊บ ตบปุ๊บนั่นเอ ชนะคือผู้ชายแน่เนาะ ปึ๊บรับ ตบ รับ ตบอย่าตบแห้งนะลูกเออมันสิออก
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
อย่าตบแห้งนะมันสิออก <laughs> เอ้ยไม่ออก ไม่เป็นไรเอาใหม่ เออ <laughs> ให้มันตามกำแพงจะออกเลย ปึ๊บเอ้ยเย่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  เจ้าก็เลยย่ายเจ้ามาทางพี่มาทางพี่เสียเขียวเขียวมาทางพี่ ตบออก เท่าไรเท่าไรหรอ เท่าไรเท่าไร
เท่าใด 22 ต่อ 15
สอง โอ้ โอ้
เอาอีหยังวะ
ที่เป็นอย่าง <laughs> ว่าเชี่ยไหม <laughs> มือยายบ่ว่างเหรอเออ
โอ้
<laughs> ญาติกัน <laughs> ตบ รับเออปึ๊บ
เอามือเท้าอย่างสีเลยก็ได้บ่
เออแม่นเอารวดจังไดก็ได้แต่ตีนก็ยังได้นะลูก ได้เบิดทุกส่วนในร่างกายมันบ่คือบอลเนี่ยบอลมัน
อ๋อ ว่าตั้งใจอย่าให้บอลตก
เออบอลนี่บอลมีแต่ข้อห้ามเด้บอล
บอลที่ตัวเห็น
แต่ว่าบอลเล่เฮาอย่าถึกแต่เน็ตเท่านั้นล่ะ
อย่า คนน่ะอย่าถือเน็ต
เออคือคนอย่าถึกเน็ตเออนั่นนั่นเด้ มันบ่คือฟุตบอลฟุตบอลมีข้อห้ามหลาย
เอา อันนั้นต้องไปไสอ่ะ
นั่งแม่กรรมการไปเหรอ
กรรมการ
กรรมการมาจังลุกหนี <laughs> ฮะกรรมการมาแล้ว รับ รับ ตบเลยลูกเออ
เออ
รับ รับอีกรับอีกออกเอ
ออก
เย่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 
อีกลูกเดียว
โอ้เกม25บ่ เกม25ยังไงลูก ปึ๊บ
สิตัวปวดเหี่ยวแต่สิตัวฝากได้บ่ครับ
นี่เอามาฝากได้นี่เป็นยังนี่ลูกว่านี่ละว่านี่ละไป
เหี่ยวนั่นบ่
ข้าเนี่ยครับ ปุ๊บ โอ้ย เจ้าคือมือหนักแท้เธอ <laughs> เจ้าคือมือหนักแท้ <laughs> รับ รับ ครีมตบ โอ้ย นารวมชนะเอ นารวมชนะแล้วค่ะ